ออกแบบ Ladder Diagram เอช เอ็ม ไอ สำหรับ คอนเวิร์ต เมื่อกด P เงื่อนเงื่อนไขการทำงาน เมื่อวัตถุเคลื่อนที่ออก เมื่อกด พี บี หนึ่ง วัตถุเคลื่อนที่ไปด้านซ้าย พี แอล หนึ่ง จะดับ เมื่อวัตถุชน พี แอล สอง จะติดเป็นเวลาสามวิ และทำงานวนสี่ครั้ง รอบที่สี่ เมื่อวัตถุเคลื่อนที่ไปชนด้านขวา หลอดไฟ พี แอล สาม และ พี แอล หนึ่ง จะติด กด พี บี สอง วงวงจรหยุดทำงาน
พี แอล สาม
เขา
couter reset
เขารีเซ็ตเป็นศูนย์
กด พี บี สอง
กด พี บี หนึ่ง ทำงาน กด พี บี สอง วัตถุกลับมาที่เดิม